สวัสดีครับ ผม Maker Chok นะครับ วันนี้ เป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะครับ มาปล่อยวิธีการนะครับ หรือว่าบอกวิธีการเอาเจ้าบอร์ดนี้นะครับ บอร์ดนี้บอร์ด Easy IoT เนี่ยนะครับ เอาเข้าไปต่อกับตัวเราเตอร์ Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ เพื่อจะให้มันสามารถใช้ได้หลายๆตัวในบริเวณเดียวกัน โดยที่เราไม่ต้องไป direct ต่อกับบอร์ดมันโดยตรงนะครับ เนื่องจากว่าโดยปกติ default ของบอร์ดนี้นะครับ มันจะทำตัวเป็น Access Point Mode นะครับ ก็คือมันจะปล่อย Wi-Fi ออกมาจากนี่ แล้วเราก็ Access เข้าไปที่บอร์ดเพื่อสั่งการมันนะครับ วันนี้นะครับผมจะสอนวิธีการนะครับในการที่เอาเจ้านี่ให้เป็น Client Station เพื่อจะต่อเข้ากับ Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ โอเคเรามาดูกันเนาะนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำการต่อไฟเข้ากับบอร์ดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ Wi-Fi เราก็ล็อกอินเข้าที่เดิมนะครับ อี เอส พี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Connect เข้าไปนะครับ เสร็จปั๊บ Connect รอมัน Connect จนข้อมูลขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เราก็อ่ะโอเค พอข้อมูลขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ ก็กลับไปดูคลิปอัปเกรดตัว ยู ไอ ใหม่เนาะเผื่อบางคนยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ ก็แนะนำให้ไปอัปเกรดก่อนละกันนะครับ แล้วก็ทำการมาที่บริเวณเดียวกับที่อัปเกรดนะครับ แต่คราวนี้นะครับ หน้านี้นะครับ หน้าสุดท้ายนี้ของ อี เอส พี สาม ดี นะครับ เราจะทำการ setup โหมดอื่นๆนะครับ โดยมาปรับแต่งที่ตรงนี้นะครับ เป็นอันดับแรกเลย Radio Mode นะครับ เลือก Access Point กลายเป็น Client นะครับ ซึ่งจริงๆก็มี Bluetooth แล้วก็ None เนอะ None ก็คือเสียบ ยู เอส บี ใช้งานโดยตรงนะครับ แล้วก็ Bluetooth เนี่ย ตอนนี้มันยังไม่ค่อยเสถียรเพราะว่ามีแอปรองรับน้อยเนาะ ผมเองก็ไม่ได้ทำแอปด้วยนะครับ ก็แนะนำให้เป็น Access Point ไม่ก็ Client Station ละกันนะครับ Client Station แล้วก็กด Set ไปนะครับ เสร็จปั๊บนะครับ คราวนี้มาดูที่ Station เอส เอส ไอ ดี เนาะ เราก็เปลี่ยนชื่อข้างบนนี้นะครับ เป็นชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องการไปเกาะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรหัส Wi-Fi ที่เราต้องการไปเกาะนะครับ หรือว่า Wi-Fi บ้านเรานั่นเองนะครับ เสร็จปั๊บทำการกดเซตนะครับ อ่า ส่วนสำหรับใครที่ตั้ง ไอ พี แบบ Static เป็นนะครับ ก็จัดไปนะครับ แต่ผมกลัวว่าอุปกรณ์ที่บ้านเรามันจะวิ่งชนกันนะ ผมก็ให้มันเป็น Dynamic ไปเนาะ ให้มันเป็น auto เดี๋ยวเราค่อยไปตรวจว่ามันออกเป็นเบอร์อะไรนะครับ โอเค ก็กดเซตไปแล้วก็ทำการรีเซ็ตนะครับ เปิดปิดบอร์ดใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราปิด power supply นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการเปิดแล้วก็ไปต่อ อันนี้เดี๋ยวผมปิด เอ พี mode นี้ไปนะครับ นี่มันเป็น เอ พี mode อยู่เนาะ ผมไปต่อเป็น Wireless สองจุดสี่ ที่ผมทำไว้นะครับ ของบ้านผมเนาะนะครับ ก็ รอมัน connect นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องมีนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือ ยู เอส บี Type B นะครับ ที่ใช้ต่อกับบอร์ดเนาะนี่นี่ตัวนี้นะครับจำเป็นต้องใช้นะครับสำหรับเอามาต่อ กับมันนะครับ อ่า โอเค ถ้า connect ได้แล้วนะครับ ก็จะ อ่าตอนนี้ผม connect ไม่ได้ อ่า เดี๋ยวผมรอ connect ใหม่ก่อน อ่า connect ได้แล้วนะครับ เราก็จะทำการเสียบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ตรวจหา ไอ พี นะครับ ใช้ได้ทั้งสองวิธีนะครับ ก็อะไรก็ได้ที่สามารถเชื่อมต่อ serial คุยได้นะครับ ก็อย่างวันนี้ผมจะเลือกเป็น PuTTY แล้วกันนะครับ ง่ายที่สุดละหาดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เลือกเป็น serial port นะครับ แล้วก็ไปเช็คตัว device นะครับว่า ตัวพอร์ต COM port เหล่านี้เป็นตัวไหนเนาะ อันนี้เบอร์ ห้าสิบสอง เนาะนะครับ ผมก็เรียกเป็น ห้าสิบสอง สำหรับความเร็วที่เชื่อมต่อนะครับ ก็เป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ กด Open นะครับ มันจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ให้เรากด Reset ที่บอร์ดทีนึงนะครับ จึ๊กนะครับ อ่า ตอนนี้มันก็จะทำการ Connect Wi-Fi อีกครั้ง แล้วก็บอก ไอ พี เราขึ้นมานะครับ นี่ ไอ พี ที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดสอง เอ้ย จุดหนึ่งจุดสองหนึ่ง นะครับ ก็จะ copy ไอ พี นี้ไปเลยก็ได้นะครับ ก็ไปทำการ เชื่อมต่อโดยการ Ctrl V Enter ไปนะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่บน Station ได้แล้วนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของ Client Mode นะครับ ถ้า ทำในคอมนะครับ เราก็สามารถทำใน iPad ได้เช่นกันเนาะ ก็ทำการล็อกอินใน iPad นะครับ ก็รหัส ไอ พี เดียวกันเนาะ มันจะล็อกอินที่ที่ใดที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ เราก็ปิด ที่คอมคอมพิวเตอร์เราไปนะครับ แล้วก็ทำการ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ นี่ตัวนี้ iPad ผมก็ใช้ได้เช่นกัน นะครับ เดี๋ยว นี่ตอนนี้นะครับ นี่ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ล็อกอินเป็น pass เอ่อเป็น ไอ พี เดียวกันนะครับ แล้วก็อยู่ในวงแลนเดียวกันก็จะสามารถสั่งงานได้ตลอดแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวใครที่ใช้ iPad ในการสั่งงานอยู่เนี่ย ปัญหา iPad พอเราย่อเบราว์เซอร์ลงแล้วมันหลุดหรือว่าใช้งานไม่ได้ต่อเนี่ยนะครับ ก็จะหายไปเนาะ เพราะว่าตัว Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อเนี่ยมัน secure เนาะ ตัว iPad หรือว่า Mac โอ เอส มันก็จะยอมให้เราใช้งานนะครับ คราวนี้นะครับก็จะเป็นการมานั่งดูอ่ะเดี๋ยวผมกลับมา ล็อกอินที่นี่อีกครั้งก่อนนะครับ นะครับ โอเค กลับมาแล้วก็มีเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับสำหรับใครที่อยาก setup อะไรเพิ่มเติมเนาะตอนนี้ใน patch ใหม่นะครับ สามารถใส่ probe ได้แล้วนะครับ ไปที่ข้างบนนี้นะครับ ไปที่ preference เนาะ แล้วก็ไปติ๊กตรงนี้นะครับ show probe panel นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถใช้ probe ได้แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่ S เพิ่มใน เอส ดี card เนาะ นะครับ ก็กด save ไปมันก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ลองดูลองดูครับ ขึ้นไหม อ่า นี่ขึ้นสีเขียวนะครับ แปลว่าผมมันติดนะครับ แล้วก็ลอง refresh data บน เอส ดี card ดูนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ต่อ direct โดยตรงเนาะ นี่นะครับ ต่อ Wi-Fi ที่ผมเชื่อมไว้อยู่นั่นเองนะครับ ก็นี่คือเป็นวิธีการต่อ access point ง่ายๆนะครับ สามารถต่อได้หลายตัวด้วยนะครับ ผมลองต่อถึง ห้า ตัวแล้ว ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ อาจจะเจอกันในไลฟ์สดนะครับ ของเย็นวันที่อัปโหลดหรือไม่ก็อีกวันถัดไปนะครับ ตอนนี้สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็สำหรับใครชอบนะครับ คลิปวิธีการใช้บอร์ดตัว อี เอส พี IoT เนี่ยนะครับ ก็อยากให้ฝากกดไลค์กดแชร์ Maker CHOK ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เข้าไปดูคลิปอื่นๆนะครับ ที่มีสาระของ Maker CHOK อีกมากมายในการทำ ซี เอ็น ซี แล้วก็บอร์ดใช้งานบอร์ด IoT นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบอร์ดนะครับ ก็แนะนำนะครับให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท easybuild ดอท คอม นะครับ Facebook นะครับ EasyBuild นี่ก็สามารถไปซื้อได้นะครับ แล้วก็สามารถติดต่อ Direct เข้ามาได้นะครับ ที่ YouTube ผมก็เช่นกันนะครับ ผมเข้าไปตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ